มีแฝงมีแฝง จริงๆมึงจะถ่ายสาวข้างๆหรือเปล่า
ไม่ให้ดูว่าไม่ใช่แค่เรานั่งอยู่อย่างนี้เขาก็มายืนเกาะกันทุกคนน่ะ ทั้งหญิงทั้งชาย แค่นั้นเองนั่นไงนั่นไงสี่สาวบว
มันเอาละ
ตัวเล็กตัวใหญ่
ผมว่าเป็นตัวใหญ่นะ
โอเคเนาะโอเคเนาะ ครับผมจบนะครับ
อ๋อเป็นไหน
พี่เราเดินเล่นบ้าง เดินชั้นหนึ่งบ้างก็